Welcome to the ThaiGhost Podcast. Listen to the Beyond.
ตูห้องอะไรเงี้ยอยู่ดีๆก็ล็อก
ค่ะ
แล้วเปิดไม่ได้ทั้งๆที่แบบว่าไม่มีใครอยู่ข้างในอะไรเงี้ย
อืม
ความรู้สึกเขาเขาบอกว่าเหมือนมีบางสิ่งพยายามกักขังพวกเขาอยู่อะไรอย่างนี้เริ่มพูดเหมือนคนแก่
อืม
แล้วโดยอ้างว่าตัวเองอ่ะชื่อบิลลี่วิกกินพอตำรวจมาถึง
หรือบันได อ่ะ เป็นไง
ตำรวจพบเขารายงานว่าเขาพบเหตุการณ์ว่ารู้สึกแบบว่าอยู่ดีๆอ่ะอุณหภูมิลดกระทันหันวัตถุอยู่ดีๆลอยขึ้นเก้าอี้ขยับปึ้ง
สยอ
สยอง
ง
ศาสตร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกคนสวัสดีค่ะพี่แมน นี
ส่งซิกไงก่อนเอาก่อน
่ เออ โอเคได้
เอ อ
เอาเดี๋ยววันหลังจะดูไว้ ถ้าพี่แบบส่งสิ่งนี้เดี๋ยวน้องเอาก่อน
อ่า
แต่ถ้าน้องส่งสิ่งมา
ได้
ไม่ได้ผล
อ้าว
ไม่มีผลอะไรเลยทุกคน
ไม่ได้
พยายามแล้ว <laughs> เออ
โอเควันนี้
มา ตื่นตื่นตื่น
ตื่นอยู่แล้วเออวันนี้เราเดี๋ยวเราจะมาเล่าเป็นคดีเป็นเคส
อืม เออ อ่ะ อุ๊ย
เป็นคดีแบบว่าคดีสยองขวัญในบ้าน
มีผีไหมวันนี้มีผีไหม
อ่าอ่า
ตีตัดออก
มี
<laughs> มีหรือไม่มีไม่รู้
มีมีมี มีมีหรือเปล่าไม่รู้
เออ
อ่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวสยองขวัญแบบว่าไอ้คนในบ้านเจอแล้วมีผีเข้าด้วย
ก็ อืม feel เหมือนบ้านผีสิงไหมพี่
อ่าน่าจะใช่
อ่ะเหรอ เป็นบ้านผีสิงไปเลยอ๋
<laughs> เออก็เป็นบ้านผีสิงเป็นบ้านเป็นคดีเคสหนึ่งของประเทศอังกฤษ
อ ค่ะพี่
อ่าชื่อว่าเคส Enfield Poltergeist
อืม
อืมเรื่องมันอ่าเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สองแปดสี่
ค่ะพี่
Green Street Enfield ลอนดอน
อ่า
เคยไปไหมเคยไปไหม
ไม่เคย
พี่ก็ไม่เคย
เออ พูดเหมือนแบบว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบเคยไปไหม เคยไปที่นี่ยัง อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเมืองเป็นแล้วก็บ้านเนี่ยก็เป็นเมืองเป็นทาวน์เฮาส์ธรรมดาแบบบ้านติดติดติดกันอะไรเงี้ยอืมแล้วก็โดยที่มีครอบครัวชื่อครอบครัวของฮอตสัน
อ่ะ อ๋อ อืมชื่อเรื่องนี้ก็คือมาจากบ้านหลังนี้เลยใช่ป่ะพี่ Enfield
อืม ใช่เมืองชื่อชื่อเมืองชื่อเมือง
เออเอออ๋อมันเป็นชื่อเมือง
ชื่อเมืองแอนฟิลด์
ค่ะพี่
อืมก็เป็นเรื่องเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีอ่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวชื่อว่าเพ็กกี้ฮอนสัน
อืม ค่ะ
แล้วก็มีลูกอีกสี่คน
ค่ะ
เธอเป็นแม่ม่ายเออแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่หลังจากเลิกกับสามี
โอเคพอย้ายเข้ามาอยู่ปั๊บ
ใช่ ลูกๆของเธอสี่คนประกอบด้วยมาร์กาเร็ตลูกเป็นลูกสาวคนโต
มา ค่ะพี่
แล้วก็เจเน็ตลูกสาวคนรองแล้วก็คนเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นอ่ะมาจากลูกสาวคนรองเนี่ยแหละหรือเจเน็ตเนี่ยแหละ
อ๋อเจเน็ต
เออแล้วก็จอห์นนี่ลูกชายคนรองแล้วก็บิลลี่ลูกชายคนเล็กเรื่องมันเริ่มเกิดเกิดจาก <laughs> เริ่มเกิดอ่ะ เรื่องเกิด
วันนี้เขาเล่นตัวเองนะ
เออ เสียงมันเหินนะ
เออไม่เป็นไรหรอก
เออ เรื่องมันเกิดขึ้นในช่วงปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
ครอบครัวเนี่ยก็ย้ายเข้ามาอยู่บ้านนี้
นะ
ในช่วงช่วงแรกๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกมันก็ก็อยู่กันปกติอ่าพ่อแม่เอ้ยแม่ลูกอะไรเงี้ย
อืม
อยู่กันปกติเลยแต่เรื่องมันเริ่มเกิดมาขึ้นในวันที่สามสิบสิงหาหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเริ่มมีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นในบ้าน
อืม เป็นไงพี่ เช่นเขาบอกไหมว่ามันเป็นเสียงไง
มีก็คือมีเสียงดังมาจากชั้นสองซึ่งตอนแรกอะเบกกี้เข้าใจว่าเฮ้ยลูกอาจจะวิ่งเล่นนู่นนี่นั่นตึงๆแต่พอขึ้นไปดูไม่เจอใคร
เออเออเออใช่ อาจจะเป็นงั้น
กลับเจอ
อ่ะแล้วลูกอยู่ไหนอ่ะ
ก็ลูกก็อยู่ชั้นล่างหรือว่าอยู่อะไรธรรมดาก็คือข้างบนไม่มีใครอยู่
อ๋อ เออเออ
อ่าลูกอยู่ไหนนะพี่อยู่ในเหตุการณ์มั้ง <laughs>
<laughs>
แล้วก็มีความรู้สึกแบบประตูห้องอะไรเงี้ยอยู่ดีๆก็ล็อก
ค่ะ
แล้วเปิดไม่ได้ทั้งๆที่แบบว่าไม่มีใครอยู่ข้างในอะไรเงี้ย
อืม
ความรู้สึกเขาเขาบอกว่าเหมือนมีบางสิ่งพยายามกักขังพวกเขาอยู่อะไรอย่างนี้เริ่มแบบว่าหลังจากนั้นก็แต่ละวันก็เจอเสียงเคาะประตูตึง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 ประหลาดประหลาดอะไรเงี้ยโดยที่ไม่รู้จัก
ค่ะ
ไม่รู้สาเหตุอ่ะ
อ๋อ
บางทีมาจากประตูฝาผนังบ้างคือเริ่มมีของข้าวของอยู่ดีขยับเอง
ใช่
คำว่า poltergeist มาจากนี่แหละปรากฏการณ์พวกนี้
อืม อ๋อ
อ่า Enfield Poltergeist ก็คือเมืองแอนฟิลด์แล้วก็ poltergeist ก็ ปรากฏการณ์ข้าวของขยับโดยไม่ทราบสาเหตุ
ค่ะ
อืมหรือว่าเป็นสิ่งลี้ลับทำให้
เกิดแบบนี้ขึ้นมา
เกิดแบบนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยทีนี้เขาต้องทำไงอ่ะ
อืม
เขาก็ไปแจ้งความ
เออใช่พี่อาจจะเป็น
คือไปแจ้งความอาจจะเป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยให้ตำรวจมาช่วยหน่อยมาช่วยดูหน่อยว่าเหตุการณ์ประหลาดประหลาดพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ไง
เออเออ บ้านเพื่อนบ้านหรือเปล่าถ้ามันมาจากผนัง
เอ่ออะไรอย่างงี้ก็พอตำรวจมาถึง
เออหรือบันไดอ่ะเป็นไง
ตำรวจพบเขารายงานว่าเขาพบเหตุการณ์ว่ารู้สึกแบบว่าอยู่ดีๆอ่ะอุณหภูมิลดกระทันหันวัตถุอยู่ดีๆลอยขึ้นเก้าอี้ขยับปึ้ง
ว้ามันถึงขนาดก็ประตูลอยขึ้นด้วยเหรอ
เออเขาเห็นอย่างนั้นเลยเขาบอกเขารายงานนะเออเขาเห็นวัตถุแบบลอยขึ้นเก้าอี้อยู่ดีขยับขึ้น
เออเออ เออ
อะไรเงี้ย ตำรวจก็เลย
อืม
บอกว่าผมไม่รับแจ้งความได้ไหมครับ
เออค่ะ
พอดีว่าอันนี้มันเหนือบ่ากว่าแรงไปหน่อย
เออ
ก็เลยก็เลยตำรวจก็เลยไม่รับแจ้งความ
ไม่อ่า
อืม
แล้วครอบครัวนี้ล่ะทำไงต่อพี่
ครอบครัวนี้
น้องว่าต้องไปหาหมอผีใช่ไหมถ้าเป็นบ้านเราอ่ะถ้าเป็นบ้านเราถ้าเกิดสิ่งปรากฏการณ์ที่แบบแบบเป็นแบบเนี้ย
อืมฮึ
เราคิดอย่างแรกเลยนะ หมอปลาช่วยด้วย
เขาไม่เรียกว่าอันนี้ไม่ใช่หน่อผีแต่เป็นนักสืบเขาเรียกว่านักสืบลี้ลับเออโอ้
เออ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  อ๋อ เหรอเออน้องใช้คำพีช
เออ เขาใช้ว่าเป็นว่านักสืบลี้ลับเขาก็ เรื่องราวพวกนี้มันก็เริ่มไปเผยแพร่ในสื่ออ่าสื่อมวลชนท้องถิ่นนู่นนี่นั่นบ้านนี้ก็เริ่มโด่งดังว่าเป็นบ้านที่เกิดคดีไอ้แบบผีผีเข้าผีสิงในบ้าน
ค่ะ โปรตุไกส์อย่างที่พี่ว่า
อ่าใช่เกิดเหตุการณ์โปรตุไกส์นู่นนี่นั่น
อืม
ก็เลยเริ่มมีนักสืบเข้ามาชื่อว่ามอริสโกแล้วก็กายไลออนเพแฟร์อื
อ่
อะไรแกเป็นนักสืบที่เข้ามาสืบเรื่องราวของที่นี่อะไรอย่างงี้เขาก็เริ่มแบบว่ามาเริ่มมาดูว่าเอ้ยบ้านนี้มันทำไมมันเกิดเหตุอะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้
อืม อืม
พอเขาเริ่มมาสืบเริ่มมาตั้งกล้องนู่นนี่นั่นปุ๊บ
พบไหม
ก็เขาเขาบอกนะว่าเขาพบสิ่งประหลาดประหลาด แล้วก็ที่สำคัญเจเน็ตเริ่มมีอาการเหมือนถูกผีเข้าแล้ว
เออ
คือตอนแรกแค่ของขยับใช่ไหม
ใช่พี่
ในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดไอช่วงปลายปีอะเริ่มมีแบบเริ่มหนักข้อขึ้นคือเจเน็ตแบบเริ่มรู้สึกว่าเหมือนตัวเองโดนผีเข้า
อืม
เริ่มมีอาการแบบแปลกประหลาดเริ่มพูดเหมือนคนแก่
อืม
แล้วโดยอ้างว่าตัวเองอะชื่อบิลลี่วิกกิน
ข้าชื่อบิลลี่วิลกิน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เองไอ้หลอนเอ้ยเอาไม่ใช่เหรอ
แล้วก็มีบันทึกเสียงไว้ด้วยนะ
อ่ะ
มีบันทึกเสียงไว้ด้วยว่าเขาพูดว่าอะไรอันนี้เป็นบทที่เขาพูดนะ
ค่ะพี่ไหน
แต่เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษแต่เราเป็นภาษาไทยก่อน
อ่าโอเคโอเคเราแปลมาให้แล้ว นี่
เขาพูดประมาณว่าเขาบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นบิลลี่บิกิน
ครับ
เขาทุกข์ทรมานเหลือเกินจากโรคเลือดออกในสมองและตายบนเก้าอี้ที่อยู่ในบ้านเนี่ยรวบรวมข้อมูลมาสรุปประมาณนี้แต่ว่าไม่ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าว่าบิลลี่วิกินคือใครอะไรยังไงแต่ว่าเขารวบรวมข้อมูลมาประมาณว่าบิลลี่วิกินอ่ะเคยอยู่บ้านนี้แล้วเสียชีวิตบนเก้าอี้ที่อยู่บนชั้นสองเก้าอี้โซฟาอะไรเงี้ย
อืม ค่ะพี่ อืม อ๋อที่บอกว่าเขาได้ยินเสียงจากชั้นสองเออเออเออ
อ่านั่นแหละ เออนักสืบไหมเนี่ยนักสืบ
เออเราจำได้เราจำได้
เริ่ม เริ่มเริ่มรวบรวมข้อมูลแล้วก็พูดมั่วๆอีกแล้ว
ใช่ <laughs> ยัง พี่แหวนตีตายเลย
เออแล้วก็เริ่มแบบแต่ว่าหลังจากนั้นเจเน็ตก็ที่บอกว่ามีอาการผีเข้า
ค่ะพี่
เริ่มพูดเหมือนคนแก่แล้วก็มีการถ่ายภาพเนี่ยเจเน็ตขณะแบบเหมือนตัวลอยอ่ะแต่ภาพภาพที่เห็นนะมันจะเหมือนเจเน็ตกระโดดนะอะไรเงี้ยเออแต่ว่ามันก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่
อืม คือ เออ
ว่าอันนี้ก็แค่คนกระโดดแล้วก็แบบแสดงอาการแบบ
อืม
over acting อะไรหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ทุกคนคือก่อนหน้านี้ชมเห็นแล้วเห็นภาพนี้แหละ ที่ที่พี่แวนพูดให้ฟังเนี่ยว่าเป็นภาพเหมือนแบบเขากระโดด
อ่า อ่า
แต่ความจริงอาจจะเป็นแบบมีอะไรบางอย่างยกตัวเขาขึ้นก็ได้
อ่า
ซึ่งชมลองทำแล้ว มันไม่ใช่กระโดดพี่ มันทำไม่ได้
เออ
เพราะถ้ากระโดดอะเวลาเรากระโดดใช่ปะขาเราอะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
ขาเรามันจะต้องแบบอย่างเงี้ย แต่นี่ขาเขาอะมันอยู่ยังอยู่แบบเสมออะขนานกับพื้นอะเออแล้วมันไม่มีทางที่จะกระโดดได้สูง
อ่า อ๋อ
ถึงแม้จะกระโดดจากเตียงก็ตาม ขามันก็จะอยู่อย่างเงี้ย บางทีก็ไม่อืมยาก ทุกคนลองกระโดดแล้วถ่ายรูปมา
<laughs> ให้ให้เดี๋ยวเราอินเสิร์ตอยู่แล้วว่ารูปเป็นยังไงก็ให้ทุกคนกระโดดเลียนแบบว่า
เออ ใช่ลองดูสิ มันไม่ได้นะ
ว่าทำได้ไหมเคยนี่ไปกระโดดลองที่เตียงแล้วเหรอจริงเหรอ
ใช่ ลองแล้ว
ใช่ไหมอันนี้น้องน้องสาว
เออ
ใช่ไหมพี่พี่สาวกระโดดลองแล้วอ่ะ
ลองแล้ว ไม่เขาลอง เราไม่ทำหรอก
แล้วทำท่าแบบเหมือนเหมือน rockstar ไหมกระโดดไป
ไม่ไม่แต่ว่าแค่กระโดดแค่ดูเท้าอะองศาเท้าเพราะว่าเราเห็นภาพแล้วเรารู้ว่าแบบเฮ้ยอาจจะกระโดดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ทำไม่ได้
เฮ้ย เป็นนักสืบแล้วนะ
เออ
นี่เริ่มแบบว่าหา
จ้างได้นะคะนักสืบชมค่ะ <laughs>
อะไรเงี้ย แต่หลังจากแล้วก็หลังจากนั้นมันพอมันเกิดอ่าการนู่นนี่นั่นสื่อมวลชนเริ่มเยอะนู่นนี่นั่นก็
ค่ะพี่ อืม
ครอบครัวนี้ก็ได้ออกข่าวออกสัมภาษณ์บ้านนี้ก็โด่งดังแต่หลังจากนั้นในปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปด
อ่า
อาการของเจเน็ตก็ ค่อยๆดีขึ้น ไม่ค่อยมีอาการผีเข้านู่นนั่นแล้วอะไรเงี้ยเชื่อกันว่าวิญญาณเขาว่าถูกปลดปล่อยไปแล้ว
เพราะอาจจะแบบเออนักสืบมา
อ่าเมื่อคนคนมาหาเยอะมั้ง <laughs> ก็เลยหนีเลย
ดู เออ เหนื่อยแล้ว
<laughs> อืม
เออไม่รับแขกแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าอาการค่อยๆดีขึ้นนะแต่ว่าก็ยังมีเสียงหรือว่า
ค่ะพี่
อะไรเกิดขึ้นแบบแปลกประหลาดอะ
อืมอืม
เล็กน้อยแต่ว่าไม่ค่อยมีไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงละอืม
อืม
แล้วก็ในหนึ่งเก้าแปดศูนย์
อืมเกิดอะไรขึ้นพี่
แล้วก็จะมีมีการสัมภาษณ์ของสองพี่น้องเจเน็ตแล้วก็มาร์กาเร็ตก็คือคนพี่แล้วก็คนรอง
ค่ะ
อะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนอ่ะพอเขามาสัมภาษณ์อ่ะเขาจะรู้สึกว่าเอ้ย คู่นี้มันดูแบบมีพิรุธนะอะไรเงี้ย
เออ
หรือว่าเรื่องราวทั้งหมดอ่ะมันเป็นการแบบเติมแบบ
เติมแต่งขึ้นมา
แต่ง แต่งขึ้นมาอะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอ
เออ อาจจะเป็นการหลอกลวงอะไรเงี้ยแบบบางส่วนอะไรเงี้ย ซึ่งแบบว่า เจเน็ตก็ยอมรับ
ฮะ
ว่าสร้างเรื่องเรื่องขึ้น
เอ้า
แต่ว่า ไม่ใช่ทุกครั้ง
ไม่ใช่ทุกเรื่องด้วย
ไม่ใช่ทุกเรื่องเออเขาว่ายอมเหมือนยอมรับแต่ยอมรับไม่หมด
เออ เออ
เรื่องที่เกิดขึ้นเอาเขาเขาอาจจะแสดงบ้างแต่ว่าทั้งหมดอ่ะไม่มันมีความจริงอยู่อะไรเงี้ยเขา
ค่ะ อ๋อ
กึ่งรับกึ่งอะไรพวกเนี้ยอะไรอย่างงี้
น้องว่าถ้าความคิดเขาตอนนั้นคงแบบว่าคงรู้สึกว่าแบบว่าคืออยากให้ทุกคน เห็นเหมือนที่เราเห็นอะว่ามันมีจริงด้วยเลยแบบว่าอาจจะเติมแต่งบางเรื่องขึ้นมา
อ่า อ่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
เอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อะไรเงี้ยแล้วพอหลังจากนั้นทุกอ่าเรื่องราวเหล่านี้ก็เริ่ม
อืม
drop ลงก็เริ่มอ่ากระแสก็หายไปนู่นนี่นั่นจนแบบว่า
ค่ะ อ๋อ
อ่าหลังจากนั้น จอห์นนี่น้องชายคนรองก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
อืม
อ่าคือเจเน็ต หลังจากนั้นก็แต่งงาน
อืม
ออกจากบ้านเมื่ออายุประมาณสิบหก ในเวลาต่อมาเจเน็ตก็สูญเสียลูกตอนวัยสิบแปดปีจากภาวะไหลตาย
อ๋อ
ในช่วงปีสองพันบิลลี่ลูกชายคนเล็กแล้วก็เพ็กกี้ยังอยู่บ้านหลังเดิมอยู่ก็อยู่บ้านหลังเนี้ย
อ๋อ อ๋อ บิลลี่กับเบกกี้
คือสองเหลือเหลือสองคนละ
ก็คือลูกชายกับตัวแม่ตัวแม่อ่าแม่แม่
อ่าใช่หลังจากนั้นก็เพ็กกี้เสียชีวิต
อืม
แต่ว่าความน่ากลัวคือเพ็กกี้เสียชีวิตบนเก้าอี้ที่คุณอ่าอะไรนะ
บิลลี่
บิลลี่วิกินอ่ะ
นี่ฉันเป็นนักสืบปะฉันจำได้นะ
เออ เพกกี้เสียชีวิตบนเก้าอี้นั้นเลย
เออ ที่อยู่บนชั้นสองอะนะที่เออที่เขาบอกว่าเขานอนเสียชีวิตเพราะโรคเส้นเลือดในสมองอะไรปะ
ใช่ อ่าแต่อันนั้นมันเป็นแบบว่าเหมือนผีเข้าแล้วพูดออกมาเองนะอะไรเงี้ยเออ
เออเออเออ ค่ะ อืม
แต่ว่าก็เพกกี้ก็เสียชีวิตบนเก้าอี้นี้เหมือนกัน
เขาเสียด้วยสาเหตุอะไรนะพี่เขาเขาบอกปะ
เขาก็เออก็ก็แก่ตายเนี่ยแหละ ก็โดยโรคภัยอะไรนิดไม่ไม่แน่ใจนะอะไรเงี้ยอืม
อ๋อ ค่ะพี่ อืม
แล้วหลังจากนั้นบิลลี่ก็ย้ายออกหลังจากแม่เสียชีวิตเลย เป็นคนสุดท้ายของครอบครัวเนี้ย
อืม
อืม แล้วข้ออ่าบ้านหลังนี้ก็ถูกขายต่อให้ครอบครัวเบนเน็ต ซึ่งมีลูกชายลูกชายสี่คนเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าภายในสองเดือนที่อยู่อ่ะ
อ่ะ
ก็พบเหตุการณ์ประหลาดนิดๆหน่อยๆเหมือนกัน แต่ว่าไม่รุนแรงอะไรมากไม่มีการผีเข้าอะไรอย่างนี้
เออ มีปรากฏการณ์เหมือน poltergeist ที่พี่พูดใช่ไหมเออ
ใช่มีปรากฏการณ์
เวลาอาบน้ำน้องชอบเป็นเวลาอาบน้ำ
อืม
เราจะได้ยินเสียงเสียงแบบเหมือน
เสียงเสียงน้ำไหล
ไม่ใช่ <laughs> เสียงคนเดินแบบเดินบันไดบ้านบางทีได้ยินเสียงคนพูดกันด้วยนะ
<laughs> เออ
บางทีแบบว่าได้ยินเสียงเหมือนแบบเหมือนเหมือนตักอาบอ่ะมันมีคนตักอาบอ่ะซึ่งไม่ใช่เราอ่ะแต่สุดท้ายน้องก็มาถามมาถามน้องสาวตัวเองน้องสาวบอกว่าก็บ้านข้างๆไงมันได้ยินมันไม่ค่อยเก็บเสียง
นึกว่า
แค่นั้นแหละพี่ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ประมาณนั้นแหละ
เขินเองด้วยนะ
ตุ๊กตาวันนี้น่ารักดี <laughs> ไปต่อค่ะพี่
โอเค แล้วคราวนี้เรามาดูกันว่ามันจะก็เรื่องราวทั้งหมดมันก็ตามนั้นใช่ไหมแต่ก็มันก็จะมีกลุ่มคนที่เชื่อแล้วก็เป็นคนที่มีข้อสงสัยอ่ะ
เออ อืม อ่าแน่นอนแหละ
ว่าฝั่งพวกนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเงี้ย
ครับ
โดยฝั่งที่เชื่อก็คือนักสืบที่พี่พูดไปถึงตอนแรกว่า
อ๋อสองคนนั้น
ทั้งทั้งกู๊ดและเพแฟร์ที่บันทึกเสียงสักสองร้อยกว่าชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ อืม
มันมีบันทึกเสียงนะสองร้อยกว่าชั่วโมงถามว่าพี่เคยฟังไหม
ไม่เคย
ฟังแค่ท่อนที่ผีเข้าพอ
<chuckles>
ใครจะไปนั่งฟังสองร้อยชั่วโมงเออเขาบอกว่าจากการที่เขาไปอยู่ในสังเกตการในหลายเดือนในบ้านหลังเนี้ย
เพราะเออ ค่ะพี่
เขารู้สึกว่ามีสิ่งแปลกประหลาดจริงๆ
อืม
เออซึ่งพบว่าแบบทั้งหมดอ่ะน่าจะมีเรื่องจริงด้วยอะไรอย่างนี้
อืม
อาจจะเป็นอะไรพวกนี้ส่วนฝั่งที่ตั้งข้อสงสัยเช่นนักวิจารณ์เช่นอ่าแอนิต้าเกโกรีจอห์นเบฟโลโจนิกเกลเออสงสัยว่าเราคนเหล่านี้
อืม
<laughs> สงสัยว่าทั้งหมดอาจจะเป็นการจัดฉากขึ้น
สามคนนี้เป็นใครนะพี่เมื่อกี้ที่พี่บอก
อืม เป็นนักวิจารณ์ครับเป็นนักวิจารณ์ตามหนังสือเอ่ออะไรพวกนี้เขาก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเมคขึ้นมาเป็นการจัดฉาก
อ๋ออ๋อเป็นนักวิจารณ์ อืม อืม
โดยว่าว่ายกเหตุผลว่าตอนที่ให้สัมภาษณ์เจเน็ตให้สัมภาษณ์อ่ะเจเจเน็ตอ่ะคือเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าดูพฤติกรรมอ่ะ
คนตรวจสอบ
ไม่ใช่
นักวิจารณ์
ไม่ใช่นักจิตวิทยาอะไรพวกนั้นอ่ะเขาบอกว่า
เออเออเออเราเป็นว่าเรารู้อะเออ
เออเขาบอกว่า
รู้ไหมทุกคนรู้ไหม
เขาบอกว่าตอนเจเน็ตให้สัมภาษณ์อ่ะ
เออ
บางครั้งอ่ะ เราจับพิรุธได้ว่าเจเน็ตโกหกอืมเพราะว่าพูดเสียงต่ำขยับไม่ขยับริมฝีปากตามแบบทฤษฎีของเขาแหละอ่าเหล่าพวกนักวิทยาศาสตร์นักจิตแพทย์ก็บอกว่าเอ่อบางครั้งเด็กแบบอาจจะโดนกดดันทำให้แบบว่าเกิดอาการอะไรพวกนี้แล้วก็
อ่า อืม อืม อ๋อ
เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆก็คือครอบครัวเนี้ยคือครอบครัวที่แตกแยกมาเพิ่งจะแตกแยกมา คือพ่อแม่เลิกกันแล้วแม่ก็ย้ายมาอยู่เด็กก็เรียกร้องความสนใจนู่นนี่นั่นไปอะไรตามนั้นอืม
อืม ค่ะพี่ อืม เขามองไว้เป็นแบบนั้น
ใช่ก็คือเขาก็เขาก็คิดกันว่าประมาณนั้นอาจจะเป็นเรื่องแต่งขึ้นอะไรพวกนี้
ค่ะพี่ อืม
โดยปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้บ้านบ้านอ่าบ้านก็ยังมีบ้านหลังนั้นอยู่บ้านเลขที่สองแปดสี่
อืม เปลี่ยนเลขที่ไหมพี่ ไม่เปลี่ยน
ไม่เป็นไม่เปลี่ยน
เหรอ
ตอนนั้นเราเล่ามีเปลี่ยนเลขที่เนาะแต่อันนี้ก็เลขเดิมเลยสองแปดสี่
ใช่
Green Street เอ่อยังอยู่
รีโนเวทไหม ไม่
ก็ก็มีก็ renovate ไปก็ตามคนมาอยู่อาศัยอะไรเงี้ยโดยเป็นครอบครัวชาวไนจีเรียเขาย้ายมาอยู่
ปรับเปลี่ยนตาม อืม เจอไหม
แล้วเขาก็บอกไม่เจอสิ่งลี้ลับอะไรเลย แล้วก็กลายเป็นว่าพอหลังจากนั้นอ่ะเริ่มมีการทำพอคดีมันดังมากอ่ะเริ่มมีทำซีรีส์อะไรเงี้ย
เออ ค่ะพี่
เอ่อมีซีรีส์สารคดีอะไรเงี้ย
อืม
The Enfield Haunting ในปี สองพันสิบห้า แล้วก็มี The Conjuring สอง ในปี สองพันสิบหก โดยแบบดัดแปลงมาจากคดีนี้
อืม อืมอ๋อ
แต่ว่าตัวนำอ่ะจะไม่ใช่สองคนที่พี่พูดถึงที่เป็นนักสืบนะ
ค่ะพี่
พี่ ตัวนำจริงๆไม่ใช่ครับแต่ว่าจะเป็นตัวนำแต่ว่าเนี้ยเขา
เพแฟร์นั้นอ่ะไม่ใช่ใช่ไหมพี่
คนเขากล่าวว่าข้อเอ่อ The Warren อ่ะ The Warren อ่ะเข้ามามีเอี่ยวนิดเดียวแค่มาดูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยที่เนี้ยมีอะไรแปลกๆจริงๆแค่นั้นเอง
อืม อ๋อเข้ามานิดหน่อย
เอ่อแต่ว่าในหนังอะเขาดัดแปลงว่าให้เป็นคนที่แก้ไขคดีนี้เลยอะไรพวกนี้
อ่า
แล้วก็พอหนังทำหนังทำอะไรพวกเนี้ยทำสารคดีทำหนังอะไรเยอะๆปุ๊บที่นี่ก็เลยโด่งดัง
ก็บูมกลับมาอีกครั้ง
คนแถวนั้นเขาก็เลยบ่นระอุบเลยว่าที่เนี่ยแม่งเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่านรกของความน่าสนใจ คือ
เออ
มีแต่คนแบบนักท่องเที่ยวนักล่าท้าผีคนทำพอดแคสต์ทำ
เออเนาะ
YouTube อะไรเข้ามาแบบว่ามาแบบถ่ายอะไรเงี้ยแบบ
ไม่ขาดสายเลย
ความแบบ privacy ไม่มีเลยอะไรเงี้ย
เออเออเออใช่เพราะคนนี้เขาอยู่บ้านกันรอบข้าง
อะไรเงี้ยคน เขาก็เลยบ่นๆกันอะไรแค่นั้นเองแต่ว่าก็ไม่เจอเหตุการณ์อะไรอีกเลย
อืม โอ
อืม้
เออ
โดยล่าสุดมีสารคดีจะใน Apple ที วี นะสามารถไปดูได้อะไรอย่างนี้
เหรอ เออแต่น้องเคยดูนะในอะไรนะ Conjuring สอง
เคยดูไหม
เคยดูอย่าอย่านะ
พี่
<laughs> พี่ว่าไง
พี่พี่อาชอบฉากไหน
นั่นไงว่าแล้ว ฉากในฉากในรูปได้ปะ <laughs> ไม่มี มีปะวะเออ
มี
มีชมเคยดูชมเคยดู
เออ
ชมเคยดูว่าเอสกับลอเรนใช่ไหมเขาสองคนเนี่ยเขาจะแบบไปไขคดีไปแบบว่าตามบ้านตามที่อยู่นั้นแล้วมันมีแบบเหมือนผีสิงมีเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับอะไรเงี้ยเขาก็ไปไขคดีพวกนี้น้องเคยดู
เออ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
แต่จำได้แค่นี้
<laughs>
อย่าทำให้ฉันเกิดบ่อย <laughs> เออ
ไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้ได้เลยเออ
แล้วพี่ล่ะ
พี่ชอบฉากนี้ที่สุดเลย
อืม
จำเหตุการณ์ที่พี่เล่าว่าตำรวจมาตรวจได้ปะ
ค่ะ อ๋อที่ที่เขาไม่รับแจ้งอะนะเออเออ
อืม ฉากนั้นพี่อยู่ดีพี่ฮาเลยนะ แม่งตลกจริงๆคือเหมือนแบบว่าตำรวจเข้าไปตรวจเลยตอนแรกเขาก็จะพูดแบบพาวเฮ้ยมันน่าจะมีนู่นนี่นั่นไม่ต้องกลัวเดี๋ยวตามมาเลยปุ๊บ
เออ ใช่ เออ เออ
ไอ้พอตำรวจเปิดประตูเข้าบ้านไปเก้าอี้แม่งพุ่งมาพุ่ง
ปึ๊บ อืม
ตัดภาพมาอีกทีตำรวจวิ่งออกจากบ้านปุ๊บเฮ้ยผมขอไม่รับคดีนะครับไปละ <laughs> อันนี้ไม่ชอบไม่ชอบไม่เฉย
โอ้ เออ
ที่เหลือก็น่ากลัวเรื่องเนี้ย
แต่ถ้าเป็นน้องถ้าน้องเป็นตำรวจน้องก็เอาจริงๆน้องก็คิดไม่ออกนะว่าน้องจะต้องจัดการยังไงอะเราจะหาตัวต้นเรื่องจากอะไรอะ
เออ
เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องแบบว่าไปพึ่งนักสืบแล้วแหละ
<laughs> อ่าใช่
อืม เรื่องราวนี้น้องคิดให้มันเขาเรียกว่าไงนะมันคิด
มีกรมาอีกแล้วเหรอ
ไม่มี ทั้งหมดเนี้ยน้องก็เลยคิดว่าการเสพสื่อการรับฟังหรือการแบบโดนโดนเป็นผู้รับฟังมาเยอะอะฟังจากเรื่องที่พี่เล่าฟังจากในหนังฟังจากในสารคดีฟังอะไรเงี้ยฟังเยอะๆบางทีมันก็กลายมาเป็นแบบเหมือน
อ่า
คือเราไม่ต้องเห็นจริงก็ได้แต่เราเชื่อไปแล้วอะมันก็กลายเป็นความเชื่อแบบนั้นไปแล้วได้เหมือนกันเนาะ
อ่าฮะ เออ
โอ้
เออ
พี่ว่าเชื่อไหมล่ะ
ก็สรุปดีแต่ว่างงนิดนึง
อ่ะเหรออ่ะเธอสรุปให้หน่อยอ่ะลองวันนี้อ่ะลองอ่ะพี่แวนลองดิ
อ่า อ่าอ่า ก็ สรุปว่าเรื่องนี้ไม่รู้หรอกว่าความเชื่อหรือความจริงอ่ะแต่ว่าเราเสิร์ฟ
ใช่ มันก็
เราฝั่งเราเราก็เสพเป็นเป็นสิ่งบันเทิงไปเลยช่างมันเราไม่จำเป็นต้องเชื่ออะไรขนาดนั้นก็ได้หรือไม่จำเป็นต้องไปหาความจริงหรืออะไรขนาดนั้นถ้าความจริงมันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรขนาดนั้นอะเออหรือ
อ๋อ อืมอืมอืม อืม
บางทีก็ลึกๆเราก็สามารถดูในสภาพเออเขาสภาพแวดล้อมสังคมก็ได้ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ก็ได้อะไรกันอย่างนั้นก็สนุกดี
อ่ะ อืม
อืมโอเคประมาณนี้
ดี งงไหมใครงงกว่าใคร
เออ โหวต งู
<laughs> อย่าโหวตเลย
ชมงงกว่าหนึ่ง
เออ
<laughs> พี่งงกว่าสอง <laughs> เออ
เออลองดูสิ คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วก็รวมไปถึงถ้าใครมีเรื่องราวที่แบบว่า เอ่อมีความน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องสิ่งลี้ลับเรื่องหลอนๆเป็นผีเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรเป็นโปรโตไกด์อย่างนี้ก็ได้อืมส่งมาบอกเราแล้วเดี๋ยวเราก็จะเล่าให้ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ สวัสดีครับ